วันนี้เนี่ยไม่มีเขาไม่มีเราแล้วไม่มีสีแล้วเพราะว่ามันต้องรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อจะต่อสู้ภัยคุกคามที่มาจากต่างประเทศ สมัยก่อนถ้าพูดแบบนี้คงจะคิดว่าเป็นเรื่องโกหก แต่ณวันนี้เนี่ยหลังจากที่ประเทศกัมพูชายิงจรวดเข้ามาที่อำเภอกันทรลักษณ์ผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องจริงสุดๆ หากคนไทยไม่สามารถจะรวมกันตัวกันติด เราจะโดนทั้งภัยคุกคามจากภายนอก รวมไปถึงนักการเมืองที่ฝักใฝ่ต่างชาติพวกนี้ครอบงำประเทศไปหมด ผมคริส โปตระนันทน์นะครับ ประธานพรรคเศรษฐกิจครับ ปัจจุบันนะครับก็ดูแลใน 3 ส่วนหลักๆนะ ส่วนแรกนะครับก็เป็นภาพรวมทั่วไปของพรรคนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ branding เรื่องของ message ที่สื่อสารออกไป ในส่วนที่2เนี่ยเรื่องของภาคนโยบายครับ ภาคนโยบายเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เราอยากจะผลักดันให้เกิดเรื่องของพรรคนี้นะครับว่าพรรคเศรษฐกิจอยากผลักดันอะไร 1 2 3 4 อันนี้คือ message ที่เราสื่อออกไป แล้วอันส่วนที่3เนี่ยส่วนของการช่วงชิงคะแนนนะครับในการเลือกตั้งนะครับ ก็ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของการที่เราจะไปสร้างเครือข่ายในแต่ละจังหวัดก่อนหน้านี้ทำอะไรมาเยอะครับ ก็ตั้งแต่สมัยเป็นนิสิตนะครับที่จุฬาลงกรณ์นะครับ ก็ในช่วงนั้นก็เป็นนักกิจกรรมนะครับ ก็มีกิจกรรมอะไรเนี่ยผมทำเกือบหมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของหลังจากที่เรียนจบจากสหรัฐอเมริกากลับมาถึงเมืองไทยแล้วเนี่ยก็เป็นทนายความด้วยนะครับ แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษตามมหาวิทยาลัยต่างๆ นอกจากนี้เนี่ยก็คือยังทำธุรกิจในเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ตอนหลังเนี่ยทำธุรกิจคลินิกครับคลินิกการแพทย์ด้วย แล้วในส่วนที่เกี่ยวกับทางการเมืองโดยตรงเนี่ยเราก็เป็นคนที่เริ่มให้ความเห็นทางการเมืองเขียนบทความตั้งแต่อยู่มหาลัยนะครับแสดงความเห็นเรื่องเหตุบ้านการเมืองมาตลอด จนในที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อ 7 ปีที่แล้วเนี่ยก็ได้ไปร่วมก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ ก็หลังจากนั้นก็เข้าวงการการเมืองมาเรื่อยๆครับคือได้เยอะมากจากการที่เราเคยทำเป็นอาจารย์มาก่อน แล้วก็เคยทำอยู่ในพรรคการเมืองอื่นมาก่อนเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเขียนนโยบายได้ชัดขึ้นคมขึ้น แล้วก็สามารถเขียนนโยบายที่เป็นประโยชน์กับประชาชนได้จริงๆก็ในสายตาผมเนี่ยก็คือพรรคการเมืองที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีพรรคไหนที่จะสามารถผ่านพาประเทศไทยก้าวข้ามวิกฤตตอนนี้ที่มีทั้งวิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตการณ์ที่มีผู้สูงอายุจำนวนมาก หากเรามองเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยพรรคที่พูดถึงปากท้องประชาชนเนี่ยกลับกลายเป็นพรรคที่หาผลประโยชน์จากนโยบายรัฐมาก สถาบันทางการเมืองที่บอกว่าไม่มีเจ้าของเนี่ยเมื่อปรากฏแล้วหากเรามองดูแต่ละพรรคจริงๆแล้วปรากฏว่าแต่ละพรรคเนี่ยมีเจ้าของอยู่ข้างหลังหมดเลย เพราะงั้นเขาไม่สามารถดำรงความอิสระการเป็นพรรคการเมืองไว้ได้พรรคการเมืองที่ มุ่งเน้นถึงเรื่องปากท้องแล้วก็ดำรงความเป็นอิสระของพรรคการเมืองเนี่ยตอนนี้ผมไม่เห็นนะครับผมคิดว่าไม่มีพรรคเศรษฐกิจน่าจะเป็นพรรคแรกที่เราพูดถึงเรื่องเหล่านี้และนอกจากนี้เนี่ยมันมีวิกฤตที่สำคัญที่สุดในโลกที่กำลังเกิดขึ้นคือวิกฤตเชิงภูมิรัฐศาสตร์คือมหาอำนาจในโลกเนี่ยเขาเริ่มขยับกันหมดไม่ว่าจะเป็นจีนหรือว่าสหรัฐอเมริกาหรือรัสเซียปรากฏว่าไม่มีพรรคไหนเลยที่พูดถึงเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์อย่างที่พรรคเศรษฐกิจพูดเพราะวันนี้ครับถ้าเกิดว่าเรามองถึงความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ยเราไม่สามารถจะบอกว่าประเทศไทยจะอยู่คนเดียวบนโลกมนุษย์ใบนี้ได้เราจำเป็นที่จะต้องมีเพื่อนรู้ว่าใครคือเพื่อนจริงรู้ว่าใครคือศัตรูเลือกข้างต้องเลือกให้ถูกเราถึงจะสามารถดำรงอธิปไตยของประเทศไทยไว้ได้ครับวันนี้ถึงเวลาแล้วที่ประชาชนทุกกลุ่มทุกหมู่เหล่า ต้องมาร่วมกันทำให้ประเทศไทยเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมันถึงเวลาที่จะต่อสู้กับภัยคุกคามเหล่านี้แล้วสร้างประเทศนี้ให้กลายเป็นประเทศที่สวยงามและน่าอยู่และสามารถมีกองกำลังที่เข้มแข็งเพื่อที่จะปกป้องตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ